ได้กลับมาอยู่กันในแมป Brookhaven ที่ไม่ได้เข้ามานานแสนนาน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูความลับทั้งหมดของธนาคารกันนะคะ ซึ่งความลับแบบเป็นอัปเดตใหม่มีบิตคอยน์มีเพชรแล้วก็มีทองให้เรานะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเรา อ๋อใช่เราต้องเก็บคีย์การ์ดนะคะทุกคน คีย์การ์ดเขียวและคีย์การ์ดขาว คีย์การ์ดเขียว คีย์การ์ดขาวจะเอาไว้ไปทางลับใหม่นะคะ โอ้โหเก็บยากเหลือเกิน คีย์การ์ดเขียวก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเลย อ๋อเก็บไม่ได้ค่ะถืออีกอันนึง แต่เราจะไปปล้นเงินก่อนนะคะวันนี้ เปิด แล้วก็ต้องใช้ระเบิด เขาได้ถุงเงินมาแล้ว แล้วก็จะหนีต่อนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลงไปที่ห้องนี้ เพื่อไปปล้นนะคะ ซูมเข้าไป มีชั้นนี้ด้วย คีย์การ์ดนี้ อ๋อใช้ได้ อืม เปิดไฟก่อน ถ้าสมมติเราใช้ขวาน ทำอันนี้มันน่าจะได้นะ อ๋อได้แล้ว แล้วก็ใช้กุญแจมาค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นไปที่ร่องนี้ เอิ่ม อะไรนะ อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวจะไปตามเลเซอร์ก่อน อ้าว ทำไมเข้ายากเข้าเย็นอย่างนี้น่ะ เวรกรรม โอ้โห ยากเย็นเหลือเกิน เข้ามาได้แล้ว ลองใช้ เดี๋ยวนะ ระเบิด ใช่ระเบิด เข้าได้แล้ว ทองเพื่อนรัก เปิด โอ้ย เวรกรรม ได้ทองมาแล้ว ก็หมดปัญหา อ๋อ ใช่ นี่ใช้ได้ อันนี้ ระเบิดได้ไหม ใช้ขวานสับตรงนี้แล้วกัน เผื่อใช้ได้ เฮ้ย เปิดแล้ว เข้าได้ไหมเนี่ย ใช้ขวานอีกรอบแล้วกัน เอ๊ะ ตรงนี้ใช้อะไร ระเบิดเหรอ ไม่ใช่เข้าไปแล้ว เราคงไม่จำเป็นต้องใช้ขวานนี้ต่อไป เป้าหมายของเราอีกอันหนึ่งก็คือบิตคอยน์ เดี๋ยวนะ น่าจะผ่านยังไงตรงนี้เราไม่เข้าใจ เปิดได้แล้ว เดี๋ยวนะ เข้าไงเนี่ย วิหยา จะต้องสงสัยต้องกลับไปตรงนี้จริงๆแล้วแหละ เอาอะไรออกดี ก็ไม่มีอะไรที่ต้องออกนะ เดี๋ยว ทำไมแถวนี้มันมืดจังเลยเนี่ย ที่นี่เหรอ อ๋อ เข้ามา เดี๋ยว ระเบิด งั้นลองอีกลูก งั้นลองอีกลูก กดไม่ได้ถ้างั้น อีกลูกใช้ได้แล้ว อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องหาคือบิตคอยน์นะคะ ได้บิตคอยน์มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะออกไป บิตคอยน์ ออกมาแล้ว ก็คือ แล้วเราก็จะกลับขึ้นไปนะคะ โอ้ เวรกรรมหลงทาง อ๋อ อันนี้ก็คือ สี่สิ่งที่เราสามารถปล้นจากธนาคารได้ค่ะ ก็จะมีเงิน มีบิตคอยน์ มีทอง อ๋อ ทองมันยังไม่อัปเดต เพชร ทองมันถือได้แบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ กับการปล้นธนาสี่สิ่งที่เราสามารถปล้นธนาคารได้แบบฉบับอัปเดตนะคะ สวัสดีค่ะ